Cortisol ฮอร์โมนความเครียด จะถูกหลั่งออกมาเมื่อร่างกายเผชิญกับภัยคุกคาม ไม่ว่าจะเป็นภัยจริง หรือความเครียดในที่ทำงาน เป้าหมาย Cortisol ในระดับสูง และเรื้อรัง จะตรงเข้าทำลายเซลล์ประสาทในบริเวณที่เรียกว่า Hippocampus บริเวณนี้ในสมองมีหน้าที่หลักในการสร้าง และเรียกคืน ความทรงจำใหม่ๆ โดยเฉพาะความจำระยะสั้น ผลกระทบ เมื่อ Hippocampus ถูกทำลาย หรือทำงานผิดปกติเนื่องจาก Cortisol ก็จะทำให้เกิดอาการความจำเสื่อมถอย หรือสมองล้าตัวต่อมา ระวังพวกมันกำลังกัดกินคุณ Amyloid บล็อกทางด่วน Cortisol เผาผลาญความทรงจำ Hippocampus กำลังพัง แต่เดี๋ยวก่อนเรามี Oxytocin ฮีโร่แห่งความเมตตา Oxytocin ก็คือยาแก้พิษของ Cortisol นั่นเองค่ะ เรายังมี Dopamine ผู้สร้างแรงขับเคลื่อน Melatonin และกลิมฟาติกจะล้างพิษสมองในยามค่ำคืน แต่ฮีโร่เหล่านี้ต้องทำงานร่วมกัน ด้วยพิมพ์เขียวที่ยั่งยืน นี่ก็คือ The สาม เอช Brain Reserve ทุนสำรองทางสมองที่สร้างได้